สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานยันมาน่านสาขาแพร่ของเรานะคะ มีรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นรุ่น EF 514T นะคะ สภาพนางฟ้าค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ51 แรงม้านะคะ ปีรถนะคะ 61 ค่ะ ชั่วโมงการทำงาน 178 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์นะคะ มีใบมีดดันดินแล้วก็ผลาญผานพรวนของเรานะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ รถแทรกเตอร์ยันมามือหนึ่งและมือสองนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้ที่ศูนย์บริการยันมาเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0846871133 หรือ 0613549887 ค่ะ พิกัดนะคะอยู่ที่ อำเภอเมือง ตำบลทุ่งโฮ้ง จังหวัดแพร่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ อยากทดลองขับนะคะ แล้วก็เห็นการทำงานของรถนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปแล้วก็ติดตามมาดูที่ศูนย์บริการยันมาน่านสาขาแพร่ของเราได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ